บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ล่าสุดเดือนเมษายน สองห้าหกแปด สี่กลุ่มคนนี้ไม่ได้เงินถูกยกเลิกบัตร ดูเลยเป็นคุณไหม ในเดือนเมษายน สองห้าหกแปด จะมี สี่ กลุ่มคนที่จะถูกตัดเงินและถูกยกเลิกบัตรด้วย คือพูดง่ายๆก็คือคุณจะไม่สามารถใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้อีกต่อไป หากคุณอยู่ใน สี่ กลุ่มคนนี้ครับ โอเค ดูให้จบให้ชัดเจนนะ เพื่อให้คุณไม่หลงไปอยู่ใน สี่ กลุ่มคนนี้ เพราะไม่งั้นเนี่ยคุณจะถูกยกเลิกบัตรนะครับ เนี่ย ก็ดูกันไปทีละกลุ่มเลย เช็คไปพร้อมกันครับ แล้วเช็คไปกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มสอง กลุ่มสาม กลุ่มสี่ แล้วคุณไม่ได้อยู่ นะ หรือว่าคุณกำลังจะไปอยู่ใน สี่ กลุ่มนี้ก็หยุดไว้ก่อน อย่าไปอยู่ใน สี่ กลุ่มนี้ เท่านี้เองครับ คุณก็จะรอดที่จะไม่โดนยกเลิกบัตรในเดือนเมษายน สองห้าหกแปด นี้ครับ โอเค เรามาเริ่มกันที่กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มแรกครับที่โดนกันก็คือกลุ่มแลกเงินสด ใครที่ชอบนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยไปแลกเงินสดครับ ทั้งกลุ่มคนใช้สิทธิ์ที่ไปแลกเงินสด และกลุ่มร้านค้าด้วยจะโดนทั้งคู่เลย กลุ่มที่ ใช้สิทธิ์ไปแลกเงินสดนะครับ คือกลุ่มคนที่ใช้สิทธิ์ตามปกตินะ ส่วนกลุ่มที่เป็นร้านค้ารับแลกเงินสดเนี่ย อันนี้ก็คือร้านค้าที่ไปรับแลก ร้านค้าจะโดนยกเลิกสิทธิ์เป็นร้านค้าของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ซึ่ง การที่เป็นร้านค้าของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ดีนะ เพราะว่ามีคนมาใช้สิทธิ์ใช้เงิน โดยคุณก็จะได้เงินจากทางภาครัฐนะครับ ที่คนมาใช้สิทธิประโยชน์ตรงนี้นะ นั้นเนี่ยถ้าโดนยกเลิกไปก็เสียรายได้เหมือนกันนะ ต้องระวังครับอ่ะสำหรับกลุ่มแลกเงินสดเนี่ยคืออะไรครับ คือจะมีเงินที่คุณจะได้นะครับใน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเงินซื้อสินค้า สามร้อย บาท เงินค่าเดินทาง นะ เงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็เงินก๊าซหุงต้มนะครับ ตรงนี้มี แปดสิบ บาทนะ หลายๆคนเนี่ยไปแลกเงินสดในส่วนของเงิน ก๊าซหุงต้มกันที่โดนกันเนี่ยโดนกันจริงๆนะ มีคนโดนจริงๆครับ คือก๊าซหุงต้มครับ แปดสิบ บาทต่อ สาม เดือนเนี่ยไปแลกเป็นเงินสด ซึ่งพอไปแลกปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นพอรัฐตรวจเจอครับ เขาก็ทำการตัดสิทธิ์คุณเลยครับ ไม่ให้ใช้บัตรสวัสดิการอีกแล้ว เพราะว่าคุณใช้ผิด ประเภทนะครับ ใช้ผิดแบบ ใช้ผิด กฎหลักเกณฑ์นะครับ เพราะว่าเขาห้ามแลกเงินสด หรือว่าจะเป็นเงิน สามร้อย เงิน สามร้อยเนี่ยเป็นเรื่องง่ายมาก ก๊าซหุงต้มเนี่ยสองอันนี้มันจะง่าย เพราะว่าคุณแค่ไปตกลงกับร้านค้า แล้วก็คุยกันนะครับ แล้วก็เอาเงินสดออกมา แล้วก็ตกลงอะไรก็แล้วแต่ไม่แลกสินค้าแต่ของเงินสดอาจจะขอน้อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าขอเป็นเงินสดนะครับ ซึ่ง ร้านค้าบางร้านเนี่ยเขาก็สามารถทำอย่างนั้นได้ ซึ่งบอกเลยว่าไม่ควรทำอย่างยิ่งครับ เพราะว่าผิดกฎนะ ดังนั้นเนี่ย หากว่าคุณคิดจะไปแลกเงินสดของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ ให้ยกเลิกไว้ก่อนนะ แล้วค่อยเงินอะไรที่คุณจะไปใช้เป็นเงินสดเนี่ยก็แนะนำว่าให้เอาสินค้าเอาเงินอย่างอื่นไปเอาเงินส่วนอื่นไปซื้อนะครับ ส่วนเงินที่จะไปซื้อสินค้าเนี่ยก็เอาไปซื้อปกตินะครับ และควบคุมให้ดีครับ มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยอยากจะฟังจากทุกท่านครับว่าคุณนำเงิน ที่ได้เนี่ยไปใช้อะไรบ้างครับ เงินที่ได้ที่ ได้ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เข้าเป็นสิทธิ์ บัตรสวัสดิการเนี่ยคุณนำไปซื้อหรือนำไปใช้อะไรบ้าง นะเป็นการเดินทางคุณนำไปเดินทางกับอะไรบ้าง เล่าให้ฟังหน่อยนะครับเงินซื้อสินค้าคุณนำไปซื้อสินค้าอะไรเงินก๊าซหุงต้มคุณนำไปซื้อก๊าซหุงต้ม ได้หรือเปล่านะครับใช้เป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังกันหน่อยครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ มีแนวโน้มนะครับว่าอาจจะมีการเพิ่มสิทธิประโยชน์ต่างๆด้วยนะครับ ก็อยากฟังความคิดเห็นจากทุกท่านครับอ่านี่คือ กลุ่มที่ข้อที่กลุ่มที่หนึ่งครับกลุ่มแลกเงินสดถ้าอยู่ในกลุ่มแลกเงินสดเนี่ยก็จะโดนยกเลิกบัตรได้นั้นต้องอย่าไปแยกแลกเงินสดเลย คุณอาจจะถามว่าเอาแล้ว รัฐจะรู้ได้ยังไงล่ะ ไม่เห็นมีรัฐมาตรวจสอบเลยมีครับแต่ว่านานๆเขาจะมาตรวจสอบแต่วันใดวันหนึ่งมาตรวจสอบแล้วมันแจ็คพอตเจอคุณก็งานเข้านั้นเนี่ยระวังไว้ดีที่สุดครับนี่คือข้อที่หนึ่งกลุ่มแลกเงินสด กลุ่มที่สองครับคือกลุ่มใช้เงินผิดประเภทใช้เงินผิด ชนิดนะครับ คือโดยหลักแล้วเนี่ยเงินจะ มีสามส่วนที่ผมเขียนให้ดูนะครับก็คือเงินซื้อ สินค้าสามร้อยใช่ไหม เงินเดินทาง เงินเดินทางนะครับเงินแก๊สหุงต้ม ก็จะมีเงินสองซื้อสินค้าก็คือสามร้อย เงินเดินทางคือเจ็ดร้อยห้าสิบเงินก๊าซหุงต้มนะครับก็คือแปดสิบบาท สิ่งที่เกิดขึ้นที่คนโดนกันครับก็คือการที่ ใช้ผิดประเภทใช้ผิดชนิด นำเงินซื้อสินค้าครับไปซื้อก๊าซหุงต้ม นำซื้อเงินซื้อก๊าซหุงต้มไปซื้อสินค้าที่โดนกันนะโดนจักๆหนักๆเลยแต่ที่ต้องระวังก็คือ เงินซื้อสินค้าเนี่ยนำไปเดินทางซึ่งอันนี้ไม่ค่อยมีคนทำเพราะว่าเงินค่าเดินทางส่วนใหญ่จะเหลือนะครับแล้วก็เงินซื้อสินค้าเนี่ย เงินเงินก๊าซหุงต้มเนี่ยไปเดินทางซึ่งอันนี้ก็ไม่ค่อยมีคนทำเพราะว่าเงินเดินทางส่วนใหญ่จะเหลือกันเยอะ นะแต่ที่คนทำกันนะครับและอยากจะทำกันแต่ส่วนใหญ่จะทำยากเพราะว่า จะไปให้บริษัทขนส่งนะครับหรือว่าที่ที่คุณจะไปขนส่งเนี่ยเขาทำเป็นแกล้ง ว่าคุณเดินทางแต่จริงๆคุณไม่เดินทางเนี่ยแล้วเอาเบิกเป็นเงินสดมามันต้องทำเรื่องเยอะนะครับต้องไปโอ้เบิกจ่ายอะไรต่างๆเพราะว่ามันจองไปในระบบแล้วมันเช็คได้ว่าคุณไปอะไรแบบเนี้ย เงินมันก็จะตัดบัญชีไปแล้วนะครับมันไม่สามารถมันจะทำยากนะครับ นั้นเนี่ยแต่ถ้าเกิดทำมีคนทำได้เนี่ยเรื่องจากรู้จักเจ้าหน้าที่ภาครัฐนะครับคุณเอาเงินเดินทางไปซื้อก๊าซหุงต้มเอาเดินทางไปซื้อสินค้าเนี่ย ก็จะทำให้ โดนได้นะครับนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้สลับกันแบบนี้ได้การใช้ที่ถูกต้องครับก็คือการนำเงินซื้อสินค้าครับสามร้อยเนี่ยไปซื้อสินค้ากับร้านที่เขาร่วมร้านธงฟ้าร้านที่เขาร่วมโครงการการนำค่าเดินทางไปเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะมีให้เลือกมากมายรถไฟ บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที เอ อาร์ แอล สำหรับคนอยู่กรุงเทพและปริมณฑลแล้วก็ยังมีอีกมากมายครับ จะเป็นรถตู้รถทัวร์ซึ่งรถตู้รถทัวร์อะไรเนี่ยเพื่อนๆที่ พี่ๆน้องๆนะครับที่คุณเนี่ยได้ไปใช้บริการกับบริษัทใดแล้วใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการได้ก็พิมพ์มาบอกกันหน่อยนะครับจะได้เป็นประโยชน์ต่อคนท่านอื่นเพราะว่าเงินตรงนี้เนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบเข้าใจมากว่าเหลือกันเยอะครับนั้นเนี่ยถ้าจะไม่ให้เหลือก็ มาช่วยๆกันนะครับให้ทุกคนได้ใช้กันอย่างเต็มที่ครับ ส่วนในเงินค่าก๊าซหุงต้มเนี่ยแปดสิบบาทตรงนี้ ก็นำไปซื้อก๊าซหุงต้มครับ เอาไว้ทำกับข้าวที่อยู่ที่บ้านนะคือ อย่างเช่นเงินซื้อสินค้าเนี่ยก็ซื้อข้าวสารอาหารให้ใคร นะข้าวสวยอะไรต่างๆนะครับเงินซื้อก๊าซหุงต้มก็ซื้อก๊าซหุงต้มไว้ทอดไข่ไว้ทำไข่เจียวไข่ดาวหรือไว้ทำอาหารเมนูต่างๆนะครับซึ่ง ดีมากๆนะครับขึ้นอยู่กับว่าร้านที่คุณไป ใช้เนี่ยเขามีของเหล่านั้นขายหรือเปล่านะครับอ่าอันนี้ก็คือข้อที่สองเป็นกลุ่มที่ใช้เงินผิดประเภทหรือเปล่าถ้าใช่เนี่ยก็จะโดนยกเลิกบัตรนะครับต้องไม่เป็นกลุ่มที่ใช้เงินผิดประเภทถ้าคุณต้องการจะไปทำแบบนี้เนี่ยให้หยุดเอาไว้ก่อนและอย่าทำนะครับใจเย็นๆถ้าคุณจะเอาเงินที่คิดว่าจะไปทำผิดกฎเนี่ยแนะนำว่าให้เอาเงินสดไปซื้อหรือให้ญาติญาติคุณ ทำจัดการให้นะครับโอเคนี่ข้อสอง กลุ่มใช้เงินผิดประเภทใช้เงินผิดชนิด ต่อไปข้อที่สามครับกลุ่มซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สุราเบียร์นะครับกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่โดนกันจริงๆจังๆเลยนะครับเรียกได้ว่าโดนกันแบบ เยอะเหมือนกันแต่ก็ ไม่มีข่าวที่ดังนะครับมากๆแต่มีคนโดนกันเป็นประจำทุกเดือนเพราะว่า คือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สุราเบียร์นะครับคุณอาจจะบอกว่าเอาแล้วร้านเขาเอามาขายนะครับ ก็ร้านก็โดนด้วยฉะนั้นต้องระวังนะครับ สินค้านี้เป็นสินค้าที่ห้ามซื้อเพราะว่าสินค้าที่สามารถซื้อได้เนี่ยคือสินค้าที่มีประโยชน์ต่อในชีวิตประจำวันนะครับซึ่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สุราเบียร์เนี่ยก็เป็นกินเพื่อความสังสรรค์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหรือแล้วแต่คน คุณอาจจะชอบดื่มก็เป็นเรื่องปกติแต่ทีนี้เนี่ยคุณก็เอาเงินสดไปซื้อครับอย่านำสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปใช้ซื้อเท่านั้นเองไม่งั้นเนี่ยถ้าคุณนำสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปใช้ซื้อเนี่ยจะทำให้คุณโดนยกเลิกบัตรได้นั้นครับ เมื่อไหร่ที่คุณจะซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สุราเบียร์ให้นำเงินสดไปซื้อวิธีแก้ง่ายๆเท่านี้เองแต่ถ้าเกิดว่าคุณจะนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปซื้อเนี่ยมันจะทำให้คุณโดนได้ดังนั้นเนี่ยก็ ให้เอาสิทธิ์บัตรสวัสดิการครับไปซื้อสบู่ยาสีฟันแปรงสีฟันอะไรต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันนะครับตรงนั้นข้าวสารอาหารแห้งหรืออะไรต่างๆนะ ขนมขบเคี้ยวอะไรครับ แต่ไม่สามารถนำไปซื้อสุราเบียร์ได้นะครับเพราะว่าเป็นสินค้าที่ห้ามซื้อ ถ้าคุณต้องการจะไปใช้แล้วเนี่ยให้หยุดเอาไว้ก่อนนะครับแล้วก็ อย่าพึ่งเลยนะอย่าพึ่งเอาสิทธิ์บัตรสวัสดิการไปใช้ซื้อสิ่งเหล่านี้ครับ สิ่งที่เป็นแอลกอฮอล์สุราเบียร์ครับนี่ข้อสาม และก็ข้อที่สี่กลุ่มที่สี่ครับกลุ่มที่ซื้อบุหรี่ยาสูบ บุหรี่ยาสูบก็คล้ายๆกับ สุราเบียร์ครับเพราะว่าเป็นสินค้าในหมวดที่ห้ามซื้อของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพราะว่าบุหรี่ยาสูบเนี่ยเป็นสิ่งที่หลายๆคนก็สูบติดกันนะครับเพื่อความสุขผมเข้าใจนะครับแต่ทีนี้เนี่ย รัฐเขาออกกฎมาแบบนี้ว่าไม่สามารถที่จะนำสิทธิ์บัตรสวัสดิการไปซื้อบุหรี่กับยาสูบได้ครับถ้าคุณต้องการจะสูบไม่ยากเลยก็คือ นำเงินสด ออกไปซื้อครับแบ่งเงินสดของคุณที่คุณมีรายได้นะครับมาซื้อก็ไม่ยากนะครับเพราะว่าแล้วเอาเงินในส่วนตรงนี้เนี่ยย้ายนะครับงานที่คุณจะไปซื้อ อย่างเช่นปกติแล้วคุณจะต้องใช้เงินซื้อข้าวสารอาหารแห้งโดยใช้เงินสดคุณก็เอาสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่คุณได้ไปซื้อแทนแล้วคุณก็เอาสลับกันนะครับแล้วก็เอาเงินสดไปใช้ซื้อบุหรี่ยาสูบอย่างนั้นแทนซึ่งก็สามารถสูบได้นะครับแต่ทีนี้เนี่ย ถ้างดสูบได้ก็ยิ่งดีครับเพราะรณรงค์ในทีวีในโรงหนังในที่ไหนต่างๆก็รณรงค์กันว่าให้งดการสูบบุหรี่กันเพื่อให้สุขภาพคุณแข็งแรงในระยะยาวนะครับแต่อันนี้ก็ แล้วแต่คุณนะครับ คุณก็ลองตัดสินใจดูว่าจะ เดาแบบไหนแต่ในคลิปนี้นะผมมาบอกคุณครับว่าสี่กลุ่มคนนี้เนี่ยอย่าไปอยู่เลยนะครับเพราะถ้าเกิดคุณต้องการจะอยู่ให้หยุดเอาไว้ก่อนเหมือนข้อสี่เนี่ยหยุดเอาไว้ก่อนนะถ้าจะไปซื้อบุหรี่ยาสูบไปใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการหยุดเอาไว้ก่อนแล้วก็นำเงินสดไปซื้อก็จะไม่โดนนะครับ ก็อย่าไปอยู่ในสี่กลุ่มคนนี้นะ นะสำคัญมากๆครับที่อย่าไปอยู่ในตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็จะมีคนที่จะโดนตัดสิทธิ์ด้วยสำหรับ กลุ่มที่จะ ไม่ผ่านคุณสมบัตินะครับอันนี้เดี๋ยวจะมีการอัปเดตให้นะครับติดตามกันเอาไว้นะ มาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือสี่กลุ่มคนที่จะไม่ได้เงินใน เดือนเมษายนก็คือเดือนเมษายนเนี่ยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคุณจะถูกยกเลิกเลยครับมี ใครบ้างนะครับกลุ่มที่หนึ่งครับคือกลุ่มแลกเงินสดทั้งกลุ่มคนที่ใช้สิทธิ์ไปแลกเงินสดและกลุ่มร้านค้าที่รับแลกเงินสดกลุ่มที่สองกลุ่มใช้เงินผิดประเภทใช้เงินผิดชนิดครับ กลุ่มที่สามคือกลุ่มซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สุราเบียร์พอห้ามซื้อและก็กลุ่มที่สี่ครับคือกลุ่มที่ซื้อบุหรี่ยาสูบพอห้ามซื้อ อย่าไปอยู่ในสี่กลุ่มคนนี้ครับนะเท่านั้นเองโอเคนี่ก็คือเรื่องสำคัญที่มาฝากทุกท่านนะสงสัยในส่วนไหนพิมพ์มาพูดคุยสอบถามกันได้